สวัสดีครับ ชื่อนายอภิวัช ชินโคตรครับ เรียนอยู่สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาพร โพสี สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ คณะวิทยาการจัด
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนาพรขันแข็งค่ะ เรียนอยู่สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว PIMLADA NUNKORNBURI สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ คณะวิทยาการจัดการ สวัสดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐลิกา ศิริลวง ชื่อเล่นคิมมี่ค่ะ สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์
สวัสดีครับ กะผมนายณัชชาพงษ์ชัยมีแรง นักศึกษาสาขาวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ชั้นปีที่ 1ครับ
สิ่งที่ทำให้พวกเรามารวมกลุ่มกันนะคะ ก็คือความสนใจในหัวข้อที่คล้ายกันค่ะ แล้วก็ความสามารถของแต่ละคนที่ส่งเสริมกัน ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรือว่าเรียบเรียงข้อมูลหาข้อมูล มันทำให้แบ่งงานกันง่าย แล้วก็ทำงานได้อย่างราบรื่นค่ะ
เนื้อหาหลักของงานวิจัยนี้นะคะก็คือ บุคลิกภาพและอารมณ์ค่ะ เรานะคะจะศึกษาว่าบุคลิกภาพส่งผลต่ออารมณ์และพฤติกรรมอย่างไรนะคะ รูปแบบของโปรเจกต์ของเรานะคะก็คือรูปแบบบอร์ดเกมค่ะ เป้าหมายของเกมนะคะคือส่งเสริมความเข้าใจในบุคลิกภาพและอารมณ์ ทักษะ EQ นะคะ แล้วก็สร้างการเรียนรู้รูปแบบ และมีปฏิสัมพันธ์ต่อมนุษย์ค่ะ
กลุ่มของเราจะทำงานสำเร็จได้มีหลายปัจจัยคือ การมีเป้าหมายเดียวกัน การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และการแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจน
โปรเจกต์ของเราจะล้มเหลวเพราะมีเป้าหมายที่ไม่ชัดเจน หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอาจทำให้โปรเจกต์ของเราล่มได้ค่ะ